ชีวิตติดเดินทาง Passion Journey สุขภาพจะยิ่งดีเมื่อมีการเดินทางนะครับ ทุกคนเคยมีปัญหาแบบนี้บ้างไหมครับ เวลาที่ออกทริปมักจะหลงทางอยู่เสมอ หรือตอนที่มีตัวจับมือถือใช้ใช้ไปมือถือก็พัง หรือตอนที่ได้จับมือถือกันสั่นอย่างดีมาใช้ พอฝนตกก็ใช้ไม่ได้อีก หรือตอนที่เจออากาศร้อนจัดๆอย่างของเมืองไทยเข้าไป มือถือที่ใช้อยู่ก็แฮงก์ใช้งานไม่ได้ ทุกปัญหาของการเดินทางของผมที่ผ่านมาได้ถูกกรองออกมาเป็นอุปกรณ์ตัวนี้ ที่ผมคิดว่าฟังก์ชันครบสมบูรณ์ที่สุด โดยราคาที่สบายกระเป๋าสำหรับสายเดินทาง จะเป็นตัวอะไรนั้นเราเข้าไปดูรายละเอียดแบบจัดเต็มกันได้เลยครับทุกคน
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สระบุรีแล้วเนาะ เวลาก็เที่ยงกว่าละ ใกล้จะบ่ายโมงละ เนี่ยเราอ่ะจะเดินทางเข้ากรุงเทพ เพราะว่าเราอ่ะอยากพาคุณนิลมังกรอ่ะไปอัปเดตอาวุธหน่อย หลังจากที่เราแบบอัปเดตให้น้องทองแดงเนาะ CT 125 น้องมาน้ำ Forza 350 แถมพาออกทริปต่างประเทศทั้งคู่เลย ทีนี้เราก็เลยเอาคุณนิลมังกรมาแบบอัปเดตเพื่อทำการออกทริปบ้าง เราจะอัพอาวุธอะไรให้คุณนิลมังกรบ้าง แล้วก็อะไรเงี้ย เดี๋ยวไว้เราไปดูกันนะ ไป เดินทางกันต่อ เมื่อกี้ขี่คุณนิลมังกรมา 5 ชั่วโมงประมาณ 200-300 โลเนาะ มีความรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกรถขี่ดีมาก หรือเราไปขี่แต่รถน้อยมาตลอด มันเลยรู้สึกคันนี้ทำไมมันแรงจัง แล้วจังหวะเปิดแซงนี่คือสุดอะ <laughs> สุดยอด
<laughs>
อย่างนี้ยังไม่ทันจูนเลยนะ ช่างเมดเดี๋ยวรอช่างเมด ถ้าจูนนี่จะระดับโลกเลย
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ เราต้องเข้ากรุงเทพ
โอ้ ฟ้ามันมืดเลย หลังจากที่ผ่านมาพวกเราใช้แต่รถเล็กในการออกทริปมาตลอด จนคุณนิลมังกร CB500X จอดนานถึงขั้นสตาร์ทไม่ติด แต่ก็ได้น้าหมูจากร้าน Wait for You ที่ช่วยคืนชีพให้ โดยมารับถึงบ้านและถ่ายเลือดให้ใหม่เป็นน้ำมันเครื่อง Liqui Moly 15W50 รวมถึงเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้ด้วย ต้องขอขอบคุณน้าหมูมากๆเลยครับ จากการเดินทางที่ผ่านมาเราเห็นถึงปัญหาอันหนึ่งซึ่งนั่นก็คือ GPS ที่ติดกับโทรศัพท์ ตอนฝนตกเราไม่สามารถเสียบชาร์จได้ แล้วพออากาศร้อนจัดๆเช่นช่วงนี้ของเมืองไทย โทรศัพท์ก็แฮงก์อีก แล้วตอนที่ได้ร่วมทริปไปเวียดนาม ผมก็เห็นคิวช่อง No Plan Biker เขาใช้ GPS พร้อมกล้องติดรถแบรนด์หนึ่ง ซึ่งผมเห็นการใช้งานแล้วถือว่าถูกจริตเป็นอย่างมาก มีครบทุกฟังก์ชันที่เราต้องการ แถมช่วงนี้ใกล้หน้าฝนแล้วเราก็ไม่รอช้าเลยครับ การติดตั้งครั้งนี้พวกเรายอมขี่จากสุรินทร์มาที่กรุงเทพเพื่อที่จะให้กับทางช่างเฉพาะทางที่เป็นมืออาชีพ เดินสายไฟสวยๆให้คุณมังกรด้วยเช่นกันครับ ระหว่างทางมีฝนตกบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับหนักมาก จริงๆ พวกเราก็แอบกลัวในการขี่รถเข้ากรุงเทพอยู่ เพราะด้วยปี๊บสองข้างที่ถ้าใส่แล้วเราไม่สามารถมุดได้ในช่วงรถติด เราจึงอยากไปถึงให้เร็วๆกันครับ เอาครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ติดตั้งของ Moto Vision นะครับผมอยู่ที่บางบัวทองนะก็มาถึงที่นี่อย่างปลอดภัยโดยที่เราไม่ต้องใส่เสื้อกันฝนเลยโชคดีมากสุดยอดขอบคุณมากครับผมคือตอนนี้เดี๋ยวเรารอทางช่างเขาเข้ามาติดตั้งให้นะครับ ตัวกล้องที่เราจะใช้ตอนนี้ก็คือ Moto Vision X1 นะคือความจริงตัวนี้เราดูมาสักพักหนึ่งละกำลังแบบอยู่ที่ช่วงลังเลลังเลไงแต่ว่าพอที่ได้ไปเห็นของจริงเห็นอะไรกด มันควรมีอ่ะเลยมาใส่กับนิลมังกรดีกว่าเพราะว่าให้มันมีการเดินทางง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องไปเสียบกับไอ้มือถือเนาะเพราะถ้าเราใช้จับกับมือถืออะตัวใหญ่อะสมมติเวลาเราออกทริปกลุ่มอะมันมีปัญหาคือเราไม่สามารถเซตจอด set up จอดปิดได้โดยเฉพาะเวลาฝนตกนะเอาไงก็ได้ให้มันกันฝนในระดับหนึ่งแล้วก็อันต่อมาเวลาเราใช้มือถือเนี่ยสมมติจะใช้บินโดรนพอเราใช้แบบดูแผนที่ดูอะไรไปโดยที่เราไม่ได้ชาร์จอ่ะพอมันไปถึงจุดที่เราต้องถ่ายต้องอะไรเงี้ยเราต้องเอามือถือมาประกอบเข้ากับโดรนแบตหมด <laughs> มันเป็นอารมณ์ประมาณนี้หลายครั้งมากเลยนะครับเลยว่าครั้งนี้เลยว่ามาใส่นี่เลยต่อไปเราก็จะไม่ต้องใช้มือถือในการติดเข้ากับรถละเราก็ใช้ GPS ยาวแล้วก็ที่สำคัญนะตัวนี้เห็นว่ามีกล้องหน้าหลังมีกล้องหน้าหลังด้วยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ลมยางด้วย ระบบหลายอย่างแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันครับตอนนี้เราก็เตรียมตัวเดี๋ยวรอช่างเข้ามาก่อนไปพักผ่อนก่อนนะครับ โอเคครับระหว่างรอนะเราก็ไปหาของกินที่เซเว่นกันเถอะพวกเรา ทุกคนอยากดูกล้องใช่ไหมเดี๋ยวรอแป๊บนะ ไปเซเว่นก่อน บรรยากาศแบบรอบๆเห็นไหม เหมือนโรงงานฝรั่งเลยอะ หลังจากที่พักผ่อนกันแล้วเราก็รอช่างมาอีกสักพักหนึ่งเนาะผมไม่สามารถแนะนำได้เพราะผมไม่ได้ใช้มาก่อนนะครับไว้ถ้าเกิดคลิปหลังจากช่วงระหว่างใช้อะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่เนี่ยเป็นคลิปแบบการติดตั้งคือมันมองมาหลายแบรนด์อยู่นะบางแบรนด์มันแพงมากด้วยเราก็ พอติดไปอะบางครั้งมันเป็นห่วงรถเกินอย่างตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดราคาในเพจขายที่ประมาณ 6,900 เนาะถ้ามาที่นี่ก็รวมน่าจะรวมติดตั้งให้มันก็มีครบอ่ะคือกล้องมี CarPlay แผนที่มีเพลงมีทุกอย่างมี Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เนี่ย นั่นแหละครับก็ดีนะโดยรวม ตัวกล้องก็ดูพรีเมียมดีแต่เขาก็บอกว่าถ้าเกิดฝนตกหนักๆแบบลงมาเลยปุ้ม เราก็ <laughs> อย่าไปจอดรถให้มันแบบว่าลงแบบ คือทิ้งไว้อะคือหาอะไรมาคุมๆให้นิดนึงแบบป้องกันช่วยกันป้องกันอะมันไม่ได้แบบ ต่อให้เขาบอกว่ากันล้ออย่างบลูทูธที่ผมเคยใช้อะเราไปขับลุยฝนแบบครึ่งวันแบบที่มันเป็นเหมือนพายุอะน้ำเข้าครับยังไงก็เข้าคือมัน คือเขาบอกกันก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องกันของเราในระดับหนึ่งด้วยแหละแต่มันก็กันได้มากกว่าที่จะเอามือถือไปเสียบเข้ากับช่อง USB นะอีกหนึ่งสาเหตุก็คือเมื่อกี้ที่ผมบอกสาเหตุเนาะที่ว่าทำไมติดอะไรพวกเนี้ยเช่นพวกโทรศัพท์ที่ผมเล่าให้ฟังแล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่ผมคิดออกคือตอนนั้นนะที่เราไปมาเลเซียที่เราจะไปเวียดนามช่วงที่อากาศมันร้อนจัดๆน่ะที่ผมเอามือถือเสียบไว้แล้วต่อเข้าไอ้เนี่ยมือถือร้อน GPS แฮงใช้ไม่ได้ตอนนั้นก็คือแบบเครียดเลยเพราะว่ามันไม่รู้ทางเนี่ยคือทำได้คือต้องเอามือถืออีกเครื่องนึงให้แนนเขาดูจากด้านหลังเราพูดผ่านบลูทูธให้เลี้ยวไหนเลี้ยวไหนมันไม่สามารถเสียบได้เลยอ่ะคือมันร้อนจัดไงครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะนอกจากฝนก็เป็นอากาศร้อนนะครับตัวนี้เห็นคิวใช้คราวที่แล้วที่ถามว่าเฮ้ยแล้วอากาศร้อนเนี่ยมันแห้งไหมคิวบอกไม่แห้งนะครับมันก็เลยโอ้โห มันก็คู่ควรแล้วล่ะที่ต้องมีนะครับเดี๋ยวรอดูตอนติดตั้งกันทุกคนเนี่ยตอนนี้น้องนิลมังกรเราก็พร้อมแล้วช่างมาพร้อมแล้ว ตัวของกล้องที่บอกมันจะมีเราคงแทนตำแหน่งเดิมที่เราติดจากกล้องแบรนด์หนึ่งแล้วกันครับก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะในตัวของตำแหน่งกล้องนะครับโอเคฮะติดตั้งยากไหมครับช่าง
ไม่ยากครับผม 500X
อ๋อโดยปกติถ้าเป็น 500X ใช้เวลานานไหมครับ
ประมาณ2 ชั่วโมงครับ
อ๋อ2 ชั่วโมงแป๊บเดียวครับโอ้โห
น่าจะโอเคกว่า
ครับในระดับสายตาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าไม่นั่นเดี๋ยวมันจะขึ้นสูงมานี่เลยถ้าสูง แต่ถ้าพี่ดูโทรศัพท์อยู่ประมาณนี้กันประมาณนี้
สูงไป นี่ครับนิลมังกรภายในเราประมาณว่าเป็นรังหนูอย่างหนึ่งช่างครับถ้าการติดตั้งเนี่ยสมมติกรณีของคนที่เขาอยากสั่งไปแล้วเขาไปติดเองเนี่ยเขาได้ไหมครับ
ติดได้ครับติด
มันยากไหมครับถ้าเกิด
ถ้าเคยทำรถเองบ้างแล้วระดับหนึ่งก็ไม่ยากครับเหมือนติดพวกสปอตไลท์พวกนี้แหละก็คือมันก็แค่เดินสายไฟแล้วก็เชื่อมจุดไฟที่มันเป็นไฟสวิตช์แค่นั้นเอง
500X นี้มีติดเยอะไหมครับที่ผ่านมา
ก็เยอะ
เยอะโอ้แสดงรู้ตำแหน่งรู้อะไรสบายละ
ใช่ฮะ
ช่างเหมือนประมาณว่าหลับตาทำได้นะตอนนี้
ปิดไฟได้เลยนะงั้น
<laughs> ปิดไฟทำได้เลยครับโอเคแน่ปิดไฟดิ <laughs> ก็สำหรับการติดตั้งนะทุกคนถ้าเกิดใครไม่มั่นใจหรือใครที่อยู่ในกรุงเทพนะก็นัดทางบริษัทให้ช่างเขาติดตั้งให้เพราะว่ามันจะเป็นการทำงานที่ว่าค่อนข้างง่ายนะถ้าเราไปทำเองหรือไปหาช่างที่เขาไม่คุ้นมือก็อาจจะ มีปัญหากับรถเดี๋ยวจะไปโทษแบรนด์อะไรเขาอันนี้ก็เป็นคือเราเคยเห็นกันอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นไปได้ก็ลองมาติดดูอ่ะ ช่างครับถามนิดนึงครับไอตัวชิวหน้าของ 500X ทำไมเราต้องรื้อด้วยฮะอันนี้
ก็เดี๋ยวเราจะเอาจอไปจับตรงนี้มันสะดวกต่อการทำงาน
อ๋อมันสะดวกอ๋อสะดวกต่อการทำงาน
ใช่ฮะ
เราคิดว่าเป็นแบบขั้นตอนพิเศษโอเคฮะ นี่ครับทุกคนจะรู้อยู่แล้วเนาะนิลมังกรคันนี้มันจะมีประเด็นเรื่องไฟล่างอยู่ที่ว่าดับเครื่องอะแต่มันจะเปิดได้ตลอดมันเคยติดจนแบตหมดอะไรเนี้ยหลายครั้ง เหตุการณ์นี้เกิดมา4 ปีแล้วยังแก้ไม่ได้เลยครับมาหาช่างบอสนะครับเขาแก้บอก4 นาทีเสร็จ นี่เราทำอะไรมา4 ปีเนี่ย <laughs> อันที่เราทำมาเนี่ยที่ยากที่สุดในการติดตั้งเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นไหนที่เรารู้สึกว่ายากด้วยกันมันคงไม่ยากสำหรับช่างหรอก
เอาเวสป้าครับตระกูลพวกเวสป้ารถพวกเนี่ยมันเป็นรถสกูตเตอร์อะไรพวกที่เป็นคาร์แต่พวกเวสป้าพวกX300
เวท
อะไรพวกเนี้ยครับใช่พวกนั้นมันจะแน่นนะ
อ๋อ ก็คือมันแน่นใช่ไหมมันแกะยากแต่กับมือช่างไม่เป็นไรหรอก
ใช่มันแกะยากอะไรยาก
<laughs> อันนี้แล้วอะไรง่ายสุดครับที่รู้สึกการติดนี่ง่ายเลยอะ
จริงๆอะ 500X ถ้าแบบเป็นรถเดิมๆมาเลยก็ง่ายนะครับติดง่ายเพราะว่ามันเดินสายไฟเนี่ยแค่ถอดนิดเดียวเองถอดเบาะถอดกะข้างหน่อยเดียวก็ติดได้แล้วใช่
เทียบกับฟอร์ซ่าล่ะครับ
จริงๆพอถ้าถามว่าง่ายไหมสำหรับช่างมันสำหรับผมมันก็ง่ายนะเพราะทำมาเยอะ <laughs> มันก็เลยง่ายแต่ถ้าเป็นคนแบบมือใหม่อย่างเงี้ยถ้าเทียบกันนะ 500X จะง่ายกว่า
อ๋อโอเคเข้าใจภาพแล้วนะทุกคนมันจะเป็นภาพประมาณนี้แหละ
ใช่
เอาละครับทุกคนหน้าจอแรกที่เปิดมาตอนนี้เป็นกล้องนะฮะ
เวลาเปิดรถมานะครับกล้องมันก็จะเริ่มทำงานนะครับเริ่มติดเริ่มบันทึกเลย นะครับก็จะสตาร์ทขึ้นมาอาจจะรอแป๊บหนึ่ง
ประมาณ3 วิมันปิดใช่ไหมพอๆกันเวลาเปิดกับปิด
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณ5 วิอ่ะเนี่ยพอติดขึ้นมาปุ๊บกล้องก็จะเริ่มบันทึกนะครับมันก็จะมีไฟกระพริบเขียวๆขึ้นตรงนี้ นี่แบบนี้ ครับผมแล้วก็ตัวกล้องเราก็เข้าไปดูที่ตรงนี้นะครับอันดับแรกเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดาวน์โหลดตัวแอปก่อนสแกนดาวน์โหลดแอปครับ แอปตัวนี้จะเอาไว้ดึงไฟล์วิดีโอมีได้ใช่ไหมอ๋อโอเคงั้นไม่เป็นไรพอเปิดมานะครับถ้าจะเข้าดูกล้องก็เข้าตรงนี้นะครับก็นะครับก็ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มสั่งบันทึกหยุดบันทึกครับผมสามารถกดตรงนี้ได้แล้วก็ปุ่มที่2จะเป็นปุ่มถ่ายภาพถ่ายภาพมันก็จะถ่ายให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับอย่างละรูปครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวปิดการวนลูปก็คือปกติกล้องจะบันทึกโดยการวนลูปเมื่อเมมมันเต็มนะครับเมมเต็มมันจะลบเองถ้าเรากดตรงนี้ล็อกไว้มันจะไม่ลบเองก็คือกล้องมันเต็มปุ๊บมันก็จะค้างแต่ปกติแล้วมันก็จะวนลูปของมันเองอยู่แล้วครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปิดเปิดไมค์นะครับตัวกล้องก็จะมีไมค์ด้วย สวิตช์หน้าจอครับสลับหน้าจอตรงนี้ โอเคครับผมกล้องหลังภาพมันจะกลับภาพแล้วก็คือดูเป็นกระจกหลังได้เลยครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นวิดีโอย้อนหลัง วิดีโอย้อนหลังนะครับเราสามารถมาไล่ดูได้ชื่อไฟล์มันก็จะตั้งจากปีเดือนวันที่แล้วก็เวลานะครับก็สามารถมาไล่ดูตรงนี้ได้ปุ๊บเราจะดูตรงไหนเราก็กดเล่นนะครับสามารถขยายจอใหญ่ขึ้นมาได้ นะครับก็จะมีรายละเอียดวันที่เวลาความเร็วอะไรบอกอยู่ด้านล่างตรงนี้ไฟล์ตรงนี้เราสามารถล็อกเก็บไว้ก่อนได้ก็คือล็อกไม่ให้มันวนลูปทับโดยการที่กดล็อกตัวนี้ปุ๊บมันก็จะย้ายมาอยู่ในนี้ให้นะครับมันจะล็อกเองครับผมอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาฟิล์มออกไปเลยเนาะ
ครับผม
ได้ครับมันได้ดูใสๆหน่อย โอเคได้
ครับ
โอเคอ่ะ
งดงาม
ก็ประมาณนี้นะครับสามารถดูเล่นได้อะไรได้นะครับ อันนี้ความคมชัดก็จะประมาณนี้ โอเคครับผม
อันนี้คือถ่ายใช่ไหมปุ่มนี้
ปุ่มนี้คือขยายจอเฉยๆครับใช่ครับปุ่มเสียงแชร์คือเสียงที่เรากดถ่ายรูปตอนแรกไว้
เดี๋ยวจอผมจะได้ยินเสียงแชะ อ่าฮะ
ใช่ครับก็คือรูปภาพมันจะมาอยู่ในนี้นะครับที่เรากดถ่ายไว้มันก็จะแยกไฟล์หน้าหลังให้เลยเราก็สามารถมาเลือกลบอะไรตรงนี้ได้
อือฮึ
ตัวรูปภาพมันจะไม่ได้วนลูปลบให้เองอยู่แล้วนะครับเราต้องมาลบออกเอง
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็เนี่ยครับจะมีโหมดตามนี้โหมดวนลูปโหมดรูปภาพแล้วก็โหมดที่เราล็อกแล้วก็ตัวนี้ตัว P จะเป็นโหมดของ G sensor ระบบที่พอเรากล้องมันสั่นสะเทือนแรงๆมันจะล็อกไฟล์ให้เองอัตโนมัติครับผมตัวนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าจะเปิดหรือไม่เปิดครับผมก็
แล้วช่างแนะนำว่าควรเปิดหรือควรปิดดีครับ
แนะนำว่าควรจะปิดครับผมเพราะว่าบางทีระบบมันค่อนข้าง sensitive บางทีนิดๆหน่อยๆมันก็ล็อกแล้วเพราะว่าไอ้ตัวไฟล์ที่ล็อกมันจะตีเป็นไฟล์ฉุกเฉินเลยพอไฟล์ฉุกเฉินปุ๊บมันจะลบเองไม่ได้ซึ่งถ้ามันล็อกเยอะๆเข้ามันจะทำให้เมมเต็มตรงนี้ก็แนะนำว่าจะปิดไว้จะดีกว่าครับผม ครับแล้วก็มาที่ setting ตัวนี้ครับ นี่ครับ setting ก็จะมีตัวคุณภาพภาพอันนี้เดี๋ยวปรับเป็น 2K ได้ ครับผมแล้วก็ตรงนี้ loop ก็เวลาต่อ1 loop ที่เราตั้งไว้ก็เอาสัก1นาทีก็พอ1นาทีมันก็จะตัด1 loop ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมแล้วก็ตัว G sensor
มัน ต่อเนื่องใช่ไหมฮะ1 นาที
ใช่ต่อเนื่องครับผมก็ตัดต่อเนื่องเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็น
โอเค
G sensor นะครับสามารถมาตั้งค่าระดับตามความรุนแรงได้ ครับผมแต่ก็แนะนำ
เราควรเป็นออฟไว้
ว่าให้ปิดไว้ครับผมแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นลายน้ำครับเป็น GPS switch ตัวนี้ก็เอาไว้เปิดปิดตัว GPS ความเร็วบางคนไม่เนี่ยให้โชว์แสดงความเร็วอะไรก็ปิดไว้แค่นั้นเองครับ
ครับแล้วช่างควรแนะนำคุณเปิดหรือปิดดีครับ
ก็ดาบสองคมฮะ
<laughs> โอเคครับเข้าใจกันเข้าใจกัน <laughs> ไม่เป็นไรขับ80
ก็ครับผม ประมาณนั้น ใช่เราขับ80 ถ้าไม่มีตรงนี้เราก็บอกว่า80ได้แต่ถ้ามีตรงนี้เราก็บอก80ไม่ได้เหมือนกัน
เออ 80 <laughs>
โอเคครับแล้วก็ตัวนี้ Back Camera Mirror นะครับก็เป็นตัวกลับกล้องหลังซึ่งอันนี้กลับภาพให้เรียบร้อยแล้วก็คือไว้ดูเป็นกระจกหลังตัวนี้นั่นแหละ
อือฮึ อืมครับ
ครับผมแล้วก็จะมีปุ่มพวกปุ่มลัดอะไรตรงนี้อยู่ด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่มสั่งบันทึกหยุดบันทึกครับผมปุ่มแรกแล้วปุ่มที่2ก็จะเป็นปุ่มสวิตช์หน้าจอแบบนี้ สลับหน้าจอได้แล้วก็ปุ่มที่3จะเป็นปุ่ม Home กดกลับมาหน้าหลักหน้านี้นะครับแล้วก็ปุ่มสุดท้ายจะเป็นปุ่ม power นะครับสามารถกดค้างเพื่อให้มันพักหน้าจอได้นะครับพักหน้าจอมันยังบันทึกอยู่ปกติเราแตะขึ้นมาก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับตามนี้ครับผมถ้ากดค้างยาวไปเลยมันจะเป็นการปิดเครื่องแต่ปกติเครื่องมันก็จะดับตามสวิตช์รถที่เราเปิดปิดรถอยู่แล้ว
อืม อืม อือฮึ มีผลไหมฮะเปิดปิดบ่อยอะไรอย่างนี้
ไม่มีผลครับใช้งานได้ปกติครับมันมีระบบตัดไฟของมันเองอยู่แล้วจะ delay ประมาณ5วิจากเราดับรถไปมันถึงจะดับ
อ๋อ
ครับผมแล้วก็ตัว CarPlay ตัวนี้ก็จะเป็นระบบที่เดี๋ยวเอาไว้นำทางส่วนตัว GPS ตัวนี้ก็เป็น GPS ของตัวเครื่องเอาไว้จับพิกัดตำแหน่งเอาไว้ระบุความเร็วจับความเร็วอะไรพวกนั้นครับผมแล้วก็ตัวนี้หน้านี้หน้าปัดตัวนี้ก็จะมีค่าลมยางล้อหน้าล้อหลัง
อือฮึ ครับ
ครับผมแล้วก็จะมีตัวความเร็วระดับความสูงแล้วก็ทิศให้ครับผมก็จะประมาณนี้สามารถมาเช็คลมยางจากหน้านี้ได้เลย
ระดับความสูงอยู่ตรงไหนครับ
ตัวข้างล่างตรงนี้ครับผมใช่ครับแต่อันนี้ต้องรอให้มันเจอ
อ๋อ
GPS ก่อนเดี๋ยวมันก็จะขึ้นให้
อ๋อครับครับ
ครับผมแล้วก็ตัว replay ตัวนี้ก็วิดีโอย้อนหลังเหมือนเมื่อกี้นะครับเหมือนที่ดูในเครื่องประมาณนี้ นะครับก็อันนี้โอเคกดย้อนกลับมาแล้วก็มาที่
อืม
setting นะครับ setting ก็จะมีตัวนี้เลือกระบบของมือถือเลือกระบบการเชื่อมต่อถ้าเราใช้เป็น Apple ก็ใช้
อ่า
Apple CarPlay ครับถ้าใช้เป็น Android ก็เปลี่ยนเป็น
iPhone กับ Apple
Android
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็ตัวนี้ pressure ลมยางนะครับลมยางสามารถมาเซตตรงนี้ได้ว่าต้องการให้มันเตือนที่เท่าไหร่สมมุติอันนี้ผมตั้งไว้20ถ้าล้อไหนมันต่ำกว่า20ขึ้นมาหรือถึง20ปุ๊บมันก็จะเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาว่าล้อนั้นต่ำกว่า20แล้วเราก็ไปเติมลมอะไรแค่นั้นเองเติมลมก็เปิดจุกลมเติมได้ปกติเลยแล้วก็ตัว43ตัวนี้ก็คือค่า
อือฮึ
high นะครับก็คือถ้ามันเกิน43ล้อไหนมันเด้งเกิน43ขึ้นมาบางทีเราขี่ ลมยางมันร้อนมันอาจจะเด้งขึ้นมาใช่ครับ
มันร้อน อ๋อ
มันขยายตัวมันอาจจะมาเตือน
เราควรตั้งเท่าไหร่ครับอย่าง 500X คันนี้ถ้าเป็นตามช่าง
ก็จริงๆผมแนะนำตามที่รถตามที่ลูกค้าเคยเติมลมปกตินั่นแหละ
เราเติมผมเติม40โดยปกติ
ถ้าเติม40ทั้งหน้า35ข้างหลัง40อะไรเงี้ยก็เซตไปสัก30ก็ได้ก็กดเพิ่มที่ตรงนี้ได้เลยนะครับก็เพิ่มไปเนี่ยอย่างเงี้ยพอมันเนี่ยมันเตือนแล้วมันก็เกิน25มันก็จะเตือนแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีรอบเตือนของมันขึ้นมา
อ๋อมีรอบเตือนอย่างไอตอนนี้คือเราตั้งว่าถ้ามัน43
ก็คือถ้าล้อไหนมันเกิน43มันก็จะเตือนครับผม
มันก็จะเตือน เราตั้ง50ได้ไหม
ได้ครับก็ปรับขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปเป็น50ปึ๊บเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ก็แค่นั้นเองส่วนตัวนี้เดี๋ยวปรับลงมาหน่อยเพราะว่ามันเกิน25ไปแล้วเดี๋ยวมันจะเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาบ่อยๆใช่ครับก็อันนี้เดี๋ยวค่อยไปเติมลมไปอะไรแล้วค่อยไปเซตตรงนี้ตามอีกทีหนึ่งก็ได้
อืม อืม โอเคครับ
ครับผมประมาณนี้ ครับอันนี้ก็ส่วนของค่าลมยางแล้วก็จะมีตั้งค่าอื่นๆก็จะไม่ค่อยได้มีอะไรแล้วครับตรงนี้ก็จะมีพวก format ครับแล้วก็ตัวแอปที่ให้ดูเมื่อกี้ก็สามารถมาสแกนดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลย
สแกน อืม
ครับผม
โอ้สะดวกสะดวก
ใช่ครับแล้วก็ตัว
Wi-Fi นะครับคืออะไร Wi-Fi
Wi-Fi ตัวนี้ก็คือเอาไว้เปิดปิด Wi-Fi เฉยๆก็เอา
อ๋อ
Wi-Fi ตัวนี้มันจะเอาไว้เชื่อมกับตัวมือถือที่เอาไว้ดูไฟล์วิดีโอ
อืม อืมก็เรา on ไว้ตลอด
ใช่ ใช่กับเรา on ไว้ตลอดพวกนี้เราไม่ต้องมาปรับค่าอะไรแล้วก็ภาษาไทยภาษาตัวนี้ก็มีภาษาไทยด้วยนะครับแต่ตอนนี้ขอใช้เป็นภาษาอังกฤษไปก่อนมันจะดูง่ายกว่า
ครับ
ครับผมแล้วก็เวลาเดี๋ยวผมเซตเป็น time zone ตอนนี้ให้แล้วเดี๋ยววันที่เดี๋ยวพอเวลาเชื่อมกับมือถือเดี๋ยวมันเซตอีกทีหนึ่ง โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับตัวกล้องคร่าวๆครับผมกล้องก็จะมีตรงนี้ขอโทษทีฮะลืมตรงนี้เพิ่มแสงลดแสงได้ครับผมแล้วก็ตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงได้
อ๋อ ในตัวคร่าวๆของพื้นฐานทั่วไป แสง อ่าฮะ
ก็แล้วแต่เราสะดวกครับ
ความเร็วของทัชขออนุญาตนะครับชึบ
ต้องให้ดูนิดหนึ่งที่โอเคใช่ฮะ
อ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้มองในกล้อง อืม เออลื่นลื่นลื่นทุกคนลื่นลื่น
ครับ
ได้อยู่ได้โอเคไม่หน่วงไม่หน่วง
ครับโอเคอยู่ตัวนี้ ใช่ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวพื้นฐานของที่เป็นตัวเครื่องเองคราวนี้ก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันสำหรับดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอ
โอเค
จากกล้องลงมือถือ
อ๋อฮะ
ครับผมอันนี้เดี๋ยวลองไปดูที่มือถือ
โอเค
โอเคครับอันดับแรกนะครับผมก็มาเชื่อม Wi-Fi ที่เป็นของตัวกล้องก่อนก็คือเข้าไปที่ Wi-Fi เลยครับของกล้องจะชื่อ Moto X1 เลย
ตัว X1 ขึ้นหรือยังครับ
รอแป๊บนึงฮะรอมันดาวน์โหลดขึ้นมาคือ เห็นไหมฮะตัวที่5ครับพี่ครับผมรหัส1 ถึง 8ครับรหัสพื้นฐานเดียวเหมือนกันทุกเครื่องนะครับ อันนี้รหัสตรงนี้เราสามารถไปเปลี่ยนเองได้นะครับในแอป
อือฮึ
ครับผมพอเชื่อมได้แล้วก็กลับไปที่แอปตัวเมื่อกี้ครับ นี่ครับผมกดเพิ่มกล้องเชื่อมต่อกล้องครับ โอเคพอเชื่อมได้แล้วนะครับเราก็สามารถดูภาพ real time ตรงนี้ผ่านมือถือได้เลย
อือฮึ
ครับผมก็อันนี้หลักๆเราจะเอาไว้ดึงไฟล์วิดีโอออกจากกล้องนะครับก็ไฟล์กล้องก็จะอยู่ด้านล่างครับผมที่ไฟล์กล้องด้านซ้าย
อ๋อใช้เหมือนทั่วไปอันนี้
โอเคครับผมก็ข้างบนก็จะมีโหมดมาให้วิดีโอจากภาพนิ่งที่ล็อกไว้อะไรประมาณนี้ครับคราวนี้กรณีจะดาวน์โหลดสมมติเราดูตัวอย่างที่เราล็อกไว้ก็ได้นะปุ๊บลอง
อืม ที่ล็อกไว้ปึ๊บ
กดจิ้มเข้าไปครับผมก็
จิ้มเข้าไป
ซ้ายด้านล่างครับจะเป็นดาวน์โหลดอันนี้กรณีถ้าเป็น Apple มันจะต้องดาวน์โหลด2ครั้งก็คือดาวน์โหลดให้มันลงในตัวแอปก่อนแล้วถึงจะบันทึกลงเครื่องอีกทีหนึ่ง
อุ้ยไวมากไวมาก ไว
ครับผมประมาณนี้เนี่ยพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็ดูไฟล์ที่ดาวน์โหลดครับดูข้างล่างพี่ข้างล่างใช่
ไฟล์ที่ดาวน์โหลดข้างล่างเมื่อกี้
เนี่ยครับไฟล์มันก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้พี่ก็กดปุ๊บเข้ามาก็กดบันทึกอีกทีหนึ่งมันก็จะเซฟบันทึกเกือบแล้วใช่ปุ๊บ
จึ๊บ บันทึกชึบ
โอเคมันก็จะเซฟลงมือถือเข้าไปอยู่ในรูปภาพ
แล้วก็มาอยู่ในรูปภาพ
ใช่ครับ
ชึบ
ก็ประมาณนี้ครับ
นี่
ก็จะมีรายละเอียดอยู่ด้านล่างวันที่เวลาความเร็วอะไรพวกนี้อันนี้เป็นคลิปตัวอย่างที่ตอนเราตั้งกล้อง
อันนี้ อ๋ออันนี้ นี่คือไฟล์ที่ล็อกค่อนข้างสะดวกเร็วเร็วมาก
ใช่ครับ
เมื่อกี้ดาวน์โหลดตกใจเลยวิ่งปื๊ดเลย
เนี่ย อันนี้ก็อยู่ตามที่ขนาดไฟล์ของแต่ละไฟล์ตัวแอป
อันนี้ไฟล์เราตั้ง Full HD อยู่ใช่ไหม
ตอนนี้เราตั้งเป็น 2K ครับใช่ครับ
QHD 2K แล้วอ๋อโอเค
2K HD ครับโอเคครับผมคราวนี้ต่อไปก็จะเป็นตัวเชื่อมระบบ Apple CarPlay นะครับผมอันดับแรกครับพี่ก็เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิม ครับผมแล้วคราวนี้ไปที่บลูทูธครับ ปึ๊บแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ โอเคเลื่อนลงมาอีกทีไอที่มันหาใหม่เนี่ย Moto X1 พี่ก็กดจิ้มจับคู่เข้าไปเลย
ก็คือการจับคู่ก็ต้องเปิดหน้าจอไว้ด้วยนะมันจับครั้งเดียวไหมครั้งเดียวจับปุ๊บจับตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับต้อง ใช่ครับ ครั้งเดียวจับปุ๊บครั้งต่อไปพี่แค่เปิดบลูทูธไว้ปุ๊บมันก็จะเชื่อมเข้าให้เอง
อ่ะมันจับละ อ่ะ
กดใช้ CarPlay ครับพี่
ใช้ CarPlay
โอเคครับแค่นี้เดี๋ยวคราวนี้มันจะเด้งมาที่หน้าจอแล้วตัวนี้พี่ก็ออกได้เลย
เอา
มือถือพี่ตรงนี้ก็ไปใช้อะไรอย่างอื่นได้เลยโอเคพอเข้ามาหน้าจอตัวนี้ครับผมก็เราใช้เป็น
ยุบหน้าจอ มันก็เข้ามานี่
Google Map เนอะเราก็เลื่อนมาที่ Google Map ตัวนี้ นะครับ Google Map พวกนี้ทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างดึงมาจากมือถือหมดเลยเพราะว่ามันเป็นระบบของมือถือเนอะที่เรามาแสดงที่หน้าจอครับก็ตรงนี้สามารถกดค้นหาได้ขออนุญาตนะครับอันนี้ลองกดกับ ขออนุญาตนะครับเอาไปที่นี่ก็ได้
เซ็ต Y Y S
เอา YSS เนี่ยปุ๊บก็ขึ้นเส้นทางมาสมมุติมันมีเส้นทางอื่นให้เราเลือกเราก็แสดงเส้นทางเพิ่มเติมเราจะไปตรงไหนอะไรยังไงดูเส้นทางตรงนี้ปุ๊บสมมติจะเส้นนี้ก็กดเลื่อนเริ่มต้นไป ปุ๊บมันก็จะขยายปรับ scale map เข้าไปให้พอเราขี่มันก็จะปรับ scale map ตามความเร็วรถที่เราขี่นะครับก็จะประมาณนี้แต่อันนี้เส้นทางด้วยตัวระบบ Apple CarPlay มันเป็นระบบของรถยนต์เส้นทางมันจะไม่ได้รับรองรับเส้นทางของมอเตอร์ไซค์ครับผมเราต้องใช้แตะตั้งค่าตรงนี้แล้วตัวเลือกเส้นทาง พี่เลี่ยงค่าผ่านทางไว้แล้วอ๋ออันนี้พี่ติ๊กไว้ในมือถืออยู่แล้วนี่ใช่ไหม
เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับพี่ติ๊กไว้ในมือถืออยู่แล้ว
<laughs> ทำอะไรวะ
ใช่คราวนี้มันก็จะไม่ขึ้นทางด่วน
โอเคฮะ ตอนนี้มันเลยไม่พาขึ้นทางด่วนแล้ว
ถูกต้องครับผม
แต่ยังพาเข้าป่าอยู่
ก็ไม่นะครับไม่พา <laughs> ใช่เป็นรถยนต์ไม่พาเข้าป่าแล้วไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์
อ๋อมันเป็นรถยนต์มันเป็นรถยนต์ อ่า ครับผม
โอเคครับผมถ้าเป็น Apple สามารถกดค้นหากดพิมพ์อะไรที่ตรงนี้ได้เลยเนี่ยสมมุติเราค้นหาเราจะพิมพ์ก็พิมพ์ข้อความตรงนี้ได้นะครับมันก็เด้งมาให้เราพิมพ์หรือเราจะพิมพ์ทุกอย่างลิงก์จากมือถือขึ้นมาก็ได้เข้า
โอ้สะดวกสะดวก
Google Map มือถือค้นหาหรือใครส่ง location อะไรมาเรากดลิงก์เข้า
อืม
Google Map แล้วเราก็กดเริ่มต้นเดี๋ยวมันก็จะขึ้นที่นี่ให้เหมือนกัน
อืมครับ
ใช่ครับแล้วก็พวกฟังเพลง ฟังเพลงของพี่ใช้เป็น Spotify ก็มาตรงนี้ได้ก็เนี่ยครับปุ๊บมันก็จะขึ้นก็ดึงข้ออย่างทุกอย่างจากมือถือมาเนี่ยครับมือถือพี่ไปเชื่อมบลูทูธติดหมวกมันก็จะไปดังที่บลูทูธติดหมวกถ้าไม่ได้เชื่อมมันก็ดังที่มือถือนะครับ
Spotify อืม ครับ
ครับผมก็สามารถมาปรับอะไรตรงนี้ได้
นะ ลองดูได้ไหมฮะขอสักเพลง
ได้ครับ
อ๋อเนี่ยเพลงเนี่ยเล่นแล้ว
เพลงมันก็จะเล่นแล้วใช่ใช่พอเข้าปุ๊บมันก็จะเล่นเลยนะครับ
อ่ะ
ก็สามารถกดหยุด
เรากด stop
กด stop ที่นี่ปุ๊บกดเลื่อน
อืม
ที่นี่ได้ ประมาณนี้ครับผมก็เล่นที่นี่ได้หรือจะเข้าไปดูก็แตะเข้าไปที่ตรงนี้
อ๋อ
ครับผมก็ไปดู playlist เพลงอะไรของเราได้ใช่
อืม ไม่เขินเลยเพลง
เพลงน่ารักมากฮะแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นดู
<laughs>
map จอใหญ่ประมาณนี้ครับผมแล้วก็พวกโทรศัพท์โทรเข้าก็จะมีเด้งขึ้นมาว่ามีคนโทรมาสามารถกดรับสายอะไรที่ตรงนี้ได้แล้วก็ข้อความไลน์หรืออะไรพวกนี้มันจะเด้งเป็นตัวแจ้งเตือนขึ้นมาเฉยๆแต่ไม่ได้ให้เราอ่านเนื้อหานะครับไม่ให้เราพิมพ์มันเป็นเรื่องความปลอดภัยของตัวระบบ
อืม อ่ะ
Apple CarPlay มัน
อ๋อครับผม
อันนี้มันเป็นระบบเป็นตัวของระบบมันอยู่แล้ว
อืมขอทดลองเป็นแบบการโทรเข้ามาได้ไหมครับ
ใช่ครับ ได้ครับผม
อ่ะไลน์มันดังไหมครับ
ไลน์มันก็จะเด้งแจ้งเตือนที่นี่เหมือนกัน
อ่ะตอนนี้แน่นแน่น ได้เดี๋ยวหยุดอันนี้คือเรากำลังจะลองให้ลองโทรเข้ามาอ่ะโทร
ครับผม
ให้ลองให้แนนเขาโทรเข้ามาที่เครื่องดูซิหน้าจอมันจะดังเด้งเด้งแบบ
นี่ครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ก็จะขึ้นมาเหมือนกันเราสามารถกดรับได้ใช่ครับ
อ๋อแล้วเราก็กดรับได้เลยแล้วมันก็จะไปดังในหมวกในบลูทูธ
ใช่ครับถ้าติดถ้าเอามือถือไปเชื่อมกับติดหมวกแล้วก็ไปดังกับบลูทูธหมวกเหมือนกันใช่ครับ
โอ้โคตรดีโอเค
ประมาณนี้
อ่ะวางเลย อ่ะครับต่อ
โอเคก็จะประมาณนี้ครับส่วนอันนี้พอเราเปิดอยู่กล้องมันก็จะยังบันทึกอยู่ปกตินะครับเราจะออกกลับมาดูกล้องก็กด home ตรงนี้ก็ได้หรือกดปุ่มด้านข้างตรงนี้ก็ได้ก็กลับมาดูกล้องได้เหมือนเดิมใช่ครับเมื่อกี้เรากดหยุดบันทึกกล้องไว้
อืม
ใช่ครับก็จะประมาณนี้ครับผม นะครับก็จะเข้าไปดู CarPlay ก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ ปุ๊บมันก็เข้าเด้งเข้ามาที่หน้านี้ให้นะครับปุ๊บGoogle Map พี่ลองค้นหาในมือถือดูก็ได้ลองเล่นในมือถือดู
อืม ทุกคนเดี๋ยวจะลองมาแบบ search ในนี้นะสมมติ เรา search เดี๋ยวเราจะ search ใน Google Map
ครับผมกดค้นหา
สมมติเรา search ไป
ที่ไหนก็ได้
ช้างรวยรีสอร์ทอ่ะครับ ปึ๊บ
ปึ๊บพี่ก็กด
มันเข้าปุ๊บแล้วเรากด
เส้นทางครับ
เส้นทาง
แล้วก็กดเริ่มอีกทีหนึ่ง
โอ้มันวิ่งพร้อมกันเลยนี่
ใช่ใช่ครับ
เอาใหม่นะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูใหม่ นี่ ดูนะสมมติที่ผม search ไว้เมื่อกี้เนี่ยช้างรวยรีสอร์ทแล้วเรา กดสตาร์ทปุ๊บ
กดเส้นทางปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้
มันเล่นให้เลยมันกดให้เลยถ้าเรากดสตาร์ทจากนี้หรือตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
สมมติเอาเรากดจากมือถือเลย
ปึ๊บ
เออมันวิ่งให้เลยเฮ้ยทุกคน แต่อันนี้มันจะทำงานอยู่ไหม
อันนี้มันก็จะแสดงเป็นข้อมูลเส้นทางให้เฉยๆถ้าพี่ปิดออฟออกจากหน้าจอมามันก็ทำงานอยู่ปกติแต่กดออกอย่างนี้ไม่ได้พี่ต้องกดกดเริ่มใหม่กดเริ่มต้นใหม่
อ๋อ เอาใหม่นะทุกคน
อันนี้มันเป็นที่ตัวเครื่องอยู่แล้ว
เมื่อกี้ปุ๊บอย่างนี้อันนี้ให้มันเห็นชัดๆอ่ะพอมันเริ่มปุ๊บอ่ะ
ปึ๊บ ใช่ ก็กดออกได้เลยรูดออกได้เลยครับ
กดออกงี้ปิดหน้าจอไปเลย
ปิดหน้าจอก็ได้หรือจะออกโทรศัพท์ไปเล่นอย่างอื่นก็ได้
อ๋อนี่มันก็จะทำงานของมัน
ใช่ของมันอันนี้ก็ทำงานแยกส่วนไปเลย
อ๋อครับครับแล้วเราถ้าหยุดแล้วก็ไหนวะปุ่ม
ใช่ครับ
stop อยู่ไหน
ตัว stop ตรงนี้ถ้าจะปิดก็แตะขึ้นมาแล้วก็กดออก
แต่ขึ้นมากดออกโอเค
ใช่ครับผมกดออกปุ๊บมันก็จะออกจาก map
อืมโอเคโอ้สะดวกสะดวกสะดวกหลาย
ใช่ผมก็ตัว map นะครับก็หลักๆจะแนะนำให้ใช้เป็น map สีแบบนี้เนาะแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เป็นตัวดาวเทียมเพราะดาวเทียมมันจะสเกลมันค่อนรายละเอียดภาพมันจะค่อนข้างเยอะบางทีมันอาจจะทำให้ตัว delay ตัวเครื่องมันประมวลผลไม่ทันมันอาจจะ delay ในการขับขี่ได้
อืม
ก็แนะนำว่าใช้เป็นตัวนี้ดีกว่าตัวแผนที่ปกติแบบนี้ครับผมจะได้ขับขี่ได้ตามเส้นทางพอดี ครับมันจะไม่ delay
โอเคครับ
ครับผมตัวเครื่องนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทางชุดอันนี้จะรับประกัน6เดือนนะครับกรณีมันมีต้องการเคลมต้องการอะไรอย่างนี้ครับก็ทักเข้ามาในเพจได้ถ้าจุดไหนมันเสียก็จะเคลมจุดนั้นให้ใหม่นะครับผมแล้วก็กรณีถ้ามันเลยระยะประกันไปแล้วผมก็จะมีอะไรแยกขายให้ทุกจุดนะครับก็ประมาณนี้ครับผมส่วนข้อควรระวังหลักๆก็คือเรื่องน้ำอย่าให้มันโดนเยอะจนเกินไปครับผมก็ดูแลนิดนึงครับประมาณนี้
โอเคครับมีคำถามจากทางบ้านนะครับ จออย่างเงี้ยมันน่าขโมย
ครับผม
แล้วมันมีส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีหรอกโดยตามปกติแต่ถ้าสมมติมัน
ใช่ครับ
มีโอกาสขโมยได้ไหมอ่ะ
ตัวนี้ครับก็ถามว่าถ้าขโมยได้ไหมมันก็ขโมยได้ครับถ้าคนมันจะขโมยพูดง่ายๆคือถ้าเราเดินสายไฟอย่างนี้แล้วการที่จะถอดไปโดยให้มันครบ32ให้มันไปใช้งานต่อได้มันเป็นไปได้ยากครับถ้าจะขโมยไปคือเขาต้องตัดสายไฟ
แต่เขาใช้งาน
ซึ่ง ใช่ตัดสายไฟแล้วมันจะใช้งานไม่ได้ต่ออะไรก็ไม่ได้มันก็จะเสียเลยใช่ครับผมแต่ส่วนมากที่ยังไม่เคยเจอเลยว่ะตั้งแต่ติดตั้งมายังไม่เคยเจอเคสลูกค้าโดนถอดโดนขโมย ครับผมถ้าโดยการถอดแล้วคือต้องรื้อรถครับเหมือนติดตั้งซึ่งมันเป็นไปได้ยากที่คนปกติทั่วไปเขาจะทำได้ใช่ครับมันก็ต้องเป็นช่างเฉพาะทางจริง
อ๋อ ก็อย่างที่บอกถ้าจะขโมยตัวเนี้ยยกรถไปเถอะ
ๆใช่ครับ ใช่ครับยกรถไปง่ายกว่าครับ
<laughs> โอเคฉะนั้นเรื่องการขโมยไม่ต้องห่วงนะทุกคนแต่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความคิดของผมนะรู้สึกว่ากลัวว่ามันจะหายแต่ดูทรงแล้วเหมือนว่ายกรถไปเหอะถ้าจะขโมยอ่ะใช่ไหม <laughs> โอเคก็ไม่น่าเป็นห่วงโดยการใช้งานอย่างที่ทุกคนเห็นนะมันโอเคแล้วล่ะแต่ก็การใช้งานต่างๆอื่นๆเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ก่อนนะ
ครับผม ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> เราจะมา
รีวิว
ว่ากันอีกทีอันนี้ในมุมของทางเทคนิคการใช้ที่ช่างบอสแนะนำไปโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วเราสงสารช่างมากตอนนี้
ครับ
<laughs> ช่างมาติดตั้งให้ทั้งวันฝนตกรถติดต้องขอบคุณทาง Motovision มากจริงนะที่มาทำให้จนดึกเลยกับช่างบอสนะฮะคือการอธิบายเมื่อสักครู่นะถ้ายังไงทุกคนมีอะไรสงสัยก็ลองถามผมมาคือแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตลองใช้ก่อนเพราะว่าเราไม่สามารถเป็น expert ได้ในครั้งแรกผมก็ยังงงๆนิดๆแต่ดูจากการใช้งานแล้วมันไม่ยากมันน่าจะเรียนรู้ไม่นานน่าจะเข้าใจนะครับหลังจากคลิปนี้ออกไปผมก็คิดว่าผมน่าจะใช้คล่องแล้วล่ะถ้าใครสนใจยังไงก็ลองดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอไปออกทริปก่อนหนึ่งทริปนะเราจะใช้งานแบบจริงๆนะว่าเป็นยังไงทั้งแดดทั้งฝนเพราะที่ผ่านมาที่เราออกเราโดนแดดแล้วเราแพ้คือตัวคนมันได้ไงแต่ถ้าเราใช้มือถือประเด็นทุกทีเลยนะเดี๋ยวทริปนี้เดี๋ยวลองดูกันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันว่ายังไงสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปละเพราะดึกแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ทางด้วยแต่เรามี GPS แล้ว นะฝนตกก็ตกมาแต่ไม่ต้องตกดีสุดนะครับผม
Okay.
โอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปกันครับผม